คือเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะเวลาเดินน่ะเป็นมาหลายปีแล้วจะรู้สึกเลยก็คือมันจะมีอาการปวดปวดตึงๆบริเวณเข่านะครับแล้วเวลาเดินก็รู้สึกเจ็บแต่ถ้าเราไปเดินออกกำลังกายเดินลู่วิ่งนะเราจะเริ่มรู้สึกปวดอย่างชัดเจนเวลานั่งไปนานสักหน่อยนึงผมจะเริ่มปวดหลังจนกระทั่งว่าผมนั่งไม่ได้อะต้องไปเอนถึงจะหายปวดไม่อยากกินแก้ปวดอ่ะมันมีผลข้างเคียงได้มีโอกาสลอง Cartipro Bonix ประมาณสักสามวันผมรู้สึกได้ว่าเข่าดีขึ้นเวลาลุกขึ้นเดินเนี่ยมันจะไม่ตึงไม่ปวดเหมือนเมื่อก่อนไปเดินลู่วิ่งนะครับมันสามารถเดินได้นานโดยไม่มีอาการปวดมันสามารถนั่งทำงานได้นานขึ้นโดยที่อาการปวดเนี่ยมันเบาลงมากเลยปีนี้อายุห้าสิบปีแล้วครับปัจจุบันนี้ผมก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ถ้าถามเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะผมว่าผมเป็นเหมือนหลายคนนะคือเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะเวลาเดินน่ะเป็นมาหลายปีแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ปวดไงผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมันจนกระทั่งว่าปีนี้เลขห้ามาเริ่มแล้วครับตอนนี้เวลานั่งทำงานนะแล้วก็เราลุกขึ้นเดินอ่ะจะรู้สึกเลยก็คือมันจะมีอาการปวดปวดตึงๆบริเวณเข่านะครับแล้วเวลาเดินก็รู้สึกเจ็บนิดๆแต่ถ้าเราไปเดินออกกำลังกายเดินลู่วิ่งนะเราจะเริ่มรู้สึกปวดอย่างชัดเจนมีอาการปวดหลังแล้วมันไม่ชอบเลยเพราะว่าตอนนี้เวลาเราทำงานผมยังต้องทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ค่อนข้างใช้เวลานานด้วยนะครับพยายามทุกอย่างมีเก้าอี้สุขภาพแบบนี้พยายามนั่งในท่าที่ถูกต้องเนาะไม่โน้มตัวไม่อะไรแต่ว่าบางครั้งเราก็ยังเผลอนะยังมีมาใกล้ๆจอมาดูอะไรใกล้ๆอยู่นะครับก็ส่งผลตอนนี้เวลานั่งไปนานสักหน่อยนึงผมจะเริ่มปวดหลังบางครั้งปวดมากเลยนะจนกระทั่งว่าผมนั่งไม่ได้อะต้องไปเอนถึงจะหายปวดไม่อยากกินแก้ปวดอะเพราะรู้สึกว่ามันมีผลข้างเคียงก็เลยพยายามหาตัวช่วยอื่นนะครับได้มีโอกาสลอง Cartipro Bonix เพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมมันมีงานวิจัยแล้วก็มีรางวัลด้วยมันช่วยฟื้นฟูข้อต่อต่างๆที่สำคัญเลยนะมันช่วยเรื่องอาการปวดอันนี้คือสำคัญเลยเพราะผมปวดอยู่ตอนนี้นะครับก็เลยลองกินดูปรากฏว่าประมาณสักสามวันผมรู้สึกได้ว่าเข่าดีขึ้นเวลาลุกขึ้นเดินเนี่ยมันจะไม่ตึงไม่ปวดเหมือนเมื่อก่อนไปออกกำลังกายไปเดินลู่วิ่งนะครับมันสามารถเดินได้นานโดยไม่มีอาการปวดเหมือนเดิมเลยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอาการปวดหลังอ่ะมันสามารถนั่งทำงานได้นานขึ้นโดยที่อาการปวดเนี่ยมันเบาลงมากเลยถ้าใครที่มีปัญหาปวดแบบที่ผมเป็นนะครับบอกว่าดีมากเลยลองเลยนะครับ Cartipro Bonix